สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะโค้ชหนิงก็มาเจอกันนะคะ วันนี้นะคะ มาไวไปไวนะคะ ต้องรีบนิดนึงนะคะ เริ่มต้นเดี๋ยว เราจะฮูปกันก่อนเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้โค้ชหนิงจะมา โค้ชหนิงขึ้นหัวข้อไว้ว่าอะไรใช่ไหมคะ ชีวิตคุณนะคะ ชีวิตคุณนะคะ เริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่ เดี๋ยวโค้ชหนิงจะเริ่มด้วยการฮูปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าเรื่องกัน อ่ะ ฮูปด้วยฮูปด้วยนะ เพลงบ้านเกิดเมืองนอนนะ อ่ะ ช่วงนี้เขากำลังฮิตนะคะ อ่ะ อ่ะ ฮูปกันเลยฮูปกันเลย สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มา ออกกำลังกายกันนะคะ ฮูปก่อนเลยนะ เดี๋ยวฮูปเสร็จจะเข้าเรื่องนะคะ วันนี้โค้ชหนิงขึ้นไว้ว่า ชีวิตคุณเริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่นะคะ ฮูปก่อนเลยมา ใครฮูปไม่เป็นนะไปแบบ ไปฝึกนะง่ายมากนะคะ ง่ายมากนะคะ โค้ชหนิงตอนแรกก็ฮูปไม่เป็นหรอก แต่ก็ ไปซื้อมาลองดูอ่ะ แล้วก็วันเดียวนะคะ ก็ได้ วันแรกก็จะระบมนิดนึงนะคะ บริเวณเอว <laughs> ใครอยากลดพุงเพิ่มเอวนะก็ ฮูปได้นะคะ อ่ะ เราก็จะแบบรู้สึกถึงความที่เราต้องเกร็งนะ หน้าท้องอ่ะ เราต้องเกร็ง เพื่อที่ โยกนี้ โยกนี้นะคะ อ่ะ โยกตามจังหวะได้นะคะอ่าฮะ อ่าฮะ ซ้ายขวาได้หมด นี่ หมุนหมุนหมุนนะคะ ยกได้ยกได้เห็นไหม พอเราคล่องนะเราก็จะแบบ โยกได้ตามเสียงดนตรีเลยนะคะ อ่ะ มา อาทิตย์ที่แล้วมา ช้าไปหน่อยนะคะมืดไว วันนี้ก็จะพูดให้เร็วนะ เดี๋ยวมืดมากแล้วมันก็จะไม่เห็นนะเดี๋ยวคนหนึ่งจะ ลบไลน์ที่แล้วนะคะเพราะว่ามันมองหน้ากันไม่เห็นถึงแม้ว่ามันจะมีแบบ ความรู้เดี๋ยวเราพูดกันใหม่ได้นะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ได้นะคะ ใน ไลฟ์นี้เลยนะคะ อ่ะ พูดไปด้วยนะคะฟังไปด้วยนะคะ ได้ยินเพลงไหมเอ่ยบ้านเกิดเมืองนอน คนหญิงชอบนะคะเพลงนี้นะ รู้สึกแบบ ฮึกเหิมฮึกเหิมนิดนึงนะแล้วมันก็เป็นทำนองร็อก อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวพัก เบรก อ่ะ หูแล้วใช่ไหมสวัสดีหนุ่มมุกนะคะสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะหนุ่มมุก ทอดธงที่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้พิทักษ์ วันนี้ก็มาชวนออกกำลังกายกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เข้าเรื่อง โค้ชหนิงนะคะขึ้นหัวข้อไว้ว่าชีวิตคุณนะคะเริ่มต้นที่ เมื่อไหร่ มีข้อความหนึ่ง ฟังมาแล้วมันแบบโดนใจนะคะ โดนใจโดนใจ ชีวิต เรานะคะไม่ได้เริ่มต้นที่ว่าอายุ ที่เท่าไหร่นะคะแต่เริ่มต้นที่ ตอนที่คุณนะคะคิดได้เมื่อไหร่ ดีมากเลยค่ะหนูโมออกกำลังกายตาม <laughs> สุขภาพสำคัญนะคะสุขภาพสำคัญกับ การหาเงินเลยนะน้องมุกนะ วันนี้ก็จะมีข่าวมาแจ้งกันด้วยนะคะ เป็นข่าวมาแจ้งกันด้วยแล้วก็คนอีกจะเริ่มเลยเนาะขอพูดนิดนึงแบบอันนี้โดนใจมานะคะไปฟังมาแล้วก็โดนใจนะคะชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่คุณอายุเท่าไหร่นะคะแต่เริ่มต้นตอนที่คุณคิดได้เมื่อไหร่ คิดได้เมื่อไหร่อันนี้แบบ โอ้ ฟังแล้วมันใช่นะคะ ฟังแล้วมันใช่นะคะ คุณคิดดูนะคะตอนนี้นะ ถ้าแบบเรายังคิดอะไรไม่ได้ยังเริ่มต้นอะไรไม่ได้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่มันดีมีประโยชน์ให้กับตัวเองอ่ะ คุณดูตอนนี้ ไวรัสนะคะดูเทียบเลยตัวคุณกับตัวไวรัสค่ะไวรัสมาเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนี้มันพัฒนาการไปอีกแล้วค่ะพัฒนาการหนีเราอีกแล้วค่ะคุณคิดดูไวรัสยังพัฒนาเลยแล้วคนอย่างคุณเป็นมนุษย์เฮ้ยทำไมเราถึงคิดไม่ได้อะไรที่มันดีมีประโยชน์กับตัวเรากับครอบครัวเราเฮ้ยคุณต้องตัดสินใจที่จะลงมือทำแล้วตัดสินใจที่จะลงมือทำอย่าคิดอย่างเดียวคิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องลงมือทำด้วยนะคะคุณดูไวรัสตอนนี้เป็นอะไรไวรัสตัวใหม่นะคะ ไอไมครอน เป็นไวรัส โควิดนะคะที่ฟักตัวในผู้ป่วยนะคะ HIV นะคะแล้วก็มีความรุนแรงนะคะดื้อวัคซีนแล้วก็กระจายตัวไวกว่าเดลต้าพลัสนะคะหลายเท่านะคะเฮ้ย แค่ข่าวเรื่องแค่นี้2 วันคุณดูมันฉุดตลาดนะคะฉุดตลาดหุ้นนะคะลงแดงทั้งโลก ลงแดงกับทางโลกนะคะ ลงแดงกับทางโลกเฮ้ยคุณดูอานุภาพความ น่ากลัวของมัน น้ำมันลงเห็นไหมคะเพราะผู้คนเริ่มตื่นตระหนก ถ้าเขาเริ่มที่จะล็อกบ้านล็อกเมืองกันอีกนะคะน้ำมันก็จะจำเป็นในการใช้เนี่ยน้อยลงนะคะราคาของมันนะคะเมื่อความต้องการของคนเนี่ยลดลงเนี่ยราคาของมันก็จะลง ราคาของมันก็จะลงนะคะใครที่แบบ เริ่มที่จะศึกษาเรื่องการลงทุนหรือเริ่มลงทุนโค้ชหนิงก็เริ่มลงทุนนะคะปีนี้เป็นปีแห่งการที่โค้ชหนิงลงทุนนะคะก็จะรู้ว่าเฮ้ยโควิดมันมีแบบมันมีเอฟเฟกต์มากนะ มีเอฟเฟกต์บ้างนะเฮ้ยแล้วคุณอ่ะคุณเป็นคนน่ะ คุณอย่าไปหยุดพัฒนาตัวเองหรือ พัฒนาตัวเองหรือทำให้ตัวเองดีขึ้นค่ะด้วยการที่คุณลงมือทำเอาง่ายๆแค่เรื่องการออกกำลังกายแค่เนี้ย ถ้าคุณตัดสินใจที่จะลงมือทำนะคะแล้วทำนะคะ ทำติดต่อกันได้นะคะ7วัน14วันนะคะคุณก็จะทำมันได้ตลอด ไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเห็นผลของมันนะคะผลของการที่เราออกกำลังกายประจำเนี่ยมันมีผลดี กับตัวคุณแน่นอนนะคะวันนี้โค้ชหนิงจะทวนหัวข้อของ วีคที่แล้วนะคะเพราะว่าวีคที่แล้วเราจะมืดไปหน่อยนะคะ ว่า เรื่องหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ย มีอนาคตที่ดีได้ก็คือเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โค้ชหนิงชักชวนอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยคุณต้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเองเรื่องเงินก็เหมือนกันนะคะคุณต้องรู้จักการออม การออมเนี่ย ให้แบ่งออมเลยจากรายได้นะคะ 10-20% แล้วแต่ที่เราไหวแล้วก็แบ่งนะคะแบ่งเป็นออมฉุกเฉินไปเลย 50% นะคะห้ามยุ่งห้ามอะไรกับมันนะคะฉุกเฉินคือต้องมีอย่างต่ำนะคะ 3-6 เท่าของรายได้ ประจำของคุณนะคะ1เดือนนั่นแหละ มี 3-6 เท่านะคะห้ามยุ่งห้ามแตะนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่ง 50% ก็คือเอามาออมแล้วก็เป็นการลงทุนการลงทุนก็แนะนำให้เป็นการกระจายความเสี่ยงออกไปนะคะเสี่ยงจากต่ำ ลงมานะคะถึงเสี่ยงสูงคนหนึ่งก็จะมาบอกกันนะคะก็เริ่มต้นด้วยนะคะก็คือออมเสี่ยงต่ำคือหยอดกระปุกนะหยอดกระปุกหยอดไปเลยนะคะพอได้สัก เต็มหรือว่าก้อนหนึ่งเนี่ยคุณก็เอามา กระจายลงทุนต่อกระจายการลงทุนต่อนะคะ2คือฝากประจำก็คือขั้นต่ำก็จะมี500หรือ 1,000 นะคะฝากประจำคืออาจจะทำเป็นตัดบัญชีเงินเดือนก็ได้ถ้าใครเป็นพนักงานประจำนะคะตัดบัญชีเงินเดือนไป เดือนละ500เดือนละ1,000ก็ได้นะคะส่วนใหญ่สัญญามันจะมีอยู่ประมาณ1ปี2ปี3ปีแล้วแต่เราเลือกนะคะดอกเบี้ยก็เล็กน้อยค่ะแต่ก็ทำให้เงินของเรางอกเงยมาได้นิดหน่อยแต่ก็ยังดีค่ะ ยังดีค่ะ3ก็คือนะคะซื้อสลาก ออมสินธกสแล้วก็ธอสนะคะที่ซื้อง่ายที่สุดนะคะก็จะเป็นออมสินนะคะซื้อได้ขั้นต่ำก็คือ200 200ซื้อได้ทุกวันเลย ยกเว้นวันที่ออกสลากนะคะ ไปเปิดบัญชีที่ออมสินแล้วก็สมัครแอป MyMo นะคะซื้อสลากดิจิตอลนะคะซื้อได้ทุกวันซื้อการเล่นหวยไปเลยยิ่งได้ยิ่งดีนะคะ ซื้อการแทนการเล่นหวยไปได้ยิ่งดีนะคะคนหนึ่งสนับสนุนนะคะใครจะถูกรางวัลอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะมันมีคนถูกด้วยนะ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็ยินดีเขาด้วยนะคะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นซื้อพันธบัตรนุมุก มีรอบเก็บตกนะคะพันธบัตร รัฐบาลรุ่นออมไปด้วยกันมีเก็บตกนะคะวันจันทร์ที่29 186 ล้านบาทนะคะเป็นรอบเก็บตกนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะคนอีกได้พูดแนะนำพันธบัตรนะคะรุ่นออมไปด้วยกันเนี่ยวงเงิน55ล้านบาทไปนะคะเปิดขายวันที่22คุณจะว่ามาว่า มันหมดภายใน2ชั่วโมงอ่ะโอ้โหแล้วคนหญิงรอบนี้ก็ทันนะก็ยินดีกับตัวเองด้วยก็ รอบจันทร์ที่แล้วก็ทันนะคะได้มาแบบลงทุนนิดหน่อยนะคะก็พอให้มันแบบ งอกเงยใช่ค่ะหนูโมกวันที่29ค่ะ ต้องไวนิดนึงนะคะแต่ถ้าเราเปิดบัญชีไว้แล้วเนี่ยก็ ซื้อผ่านแอปก็จะไวมีแค่186ล้านนะคะเป็นรอบเก็บตก4ธนาคารเหมือนเดิมนะคะกรุงเทพกรุงไทย ไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกร3ค่าย4ค่ายกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์ แล้วก็ กสิกรกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์ ใช่4แบงค์นี้เท่านั้นนะคะเก็บตก คิดว่า อาจจะ5 ถึง 10 นาทีนะคะอาจจะหมดนะคะก็แบบอึ้งนะ55ล้านวงเงิน55ล้านคือเต็มอะวันจันทร์ที่แล้วก็งงมากภายใน2ชั่วโมงแล้วก็แบบมีคนที่แบบว่าซื้อเราไม่ได้ด้วยนะก็ได้เงินคืนไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ใช่ไหมคะ หน่วยหนึ่ง 1,000 บาทค่ะ ลงขั้นต่ำคือ1หน่วยก็คือ 1,000 บาทนะคะหนูมุก มีแค่186ล้านนะแล้วก็น่าจะเปิดอีกทีก็น่าจะเป็นปี65เลยนะคะพันธบัตรรัฐบาลรุ่นนี้ก็สูงสุดก็คือได้ดอกเบี้ย 4% นะคะแต่ตัวนั้นก็คือจะต้องฝากไว้10ปีนะคะมันจะมี5ปีกับ10ปีนะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามีตัว5ปีหรือ10ปีนะคะก็ ดอกดีกว่าออมทรัพย์แล้วก็ ฝากประจำนะคะ ก็ไปซื้อกันนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกประกันสะสมทรัพย์นะคะประกันสุขภาพตัวนี้จะเป็นการลงทุนที่ ซื้อความเสี่ยงลดความเสี่ยงในการที่คุณเนี่ยใช้ชีวิตด้วยนะคะ ก็คือคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่า คุณจะ มีลมหายใจถึงตอนไหน รู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายค่ะการที่คุณจะทำประกันเอาไว้มันก็ เป็นการลดความเสี่ยงแล้วก็ นึกถึงคนข้างหลังอะ ว่าเขาจะอยู่ ยังไงนะคะถ้าเราไม่ได้สร้างอะไรไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็คงจะลำบาก แล้วถ้าเขาขาดแบบ หัวเรี่ยวหัวแรงอย่างเราไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่5เนาะเป็นการลงทุนอันนี้เรียงตามความเสี่ยงนะคะก็เสี่ยงต่ำนะคะแล้วก็ต่อด้วยการออมทองนะคะเดี๋ยวนี้มันมีการออมทองแบบแนะนำให้ไปออมที่ร้านทองใกล้บ้านนะคะมันก็ต้อง ไปติดต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยไปติดต่อเขาแล้วก็คือออมได้แบบเป็นรายเดือนเนี้ยเรามีเท่าไหร่เราก็ออมได้นะคะแล้วก็ที่แนะนำให้ไปร้านทองใกล้บ้านเพราะว่าคือมันอยู่ในสายตาเราไง อย่างเงี้ยคือถ้าออมผ่านแอปก็คงน่าจะคนหนิงไม่ได้ออมผ่านแอปเนาะคนหนิงออมผ่านแบบ ร้านทองใกล้บ้านเนี่ยคนหนิงว่า มันใกล้ตาเราอะมันก็โอเคนะ ระดับหนึ่งนะแล้วก็ลองลงมาก็เป็นกองทุนรวมอันนี้ต้องศึกษาก่อนนะคะกองทุนรวมค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยง นิดนึงนะคะมันจะให้เราประเมินความเสี่ยงว่าเราอยู่ใน กลุ่มที่สามารถลงทุนแล้วก็ความเสี่ยงอยู่ระดับที่เท่าไหร่นะคะแล้วกองทุนก็จะมีความเสี่ยงทุกตัวนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงทุกตัวนะคะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะคะลองลงมาก็จะเป็นพวกหุ้นนะคะแล้วก็คริปโตนะคะ พวกหุ้นแล้วก็คริปโตนะคะ ตัวที่ สามารถนำมาลดหย่อนได้ หรือไม่ได้นะคะคนหนึ่งก็อาจจะมาบอกหยอดกระปุกลดหย่อนไม่ได้นะคะฝากประจำลดหย่อนไม่ได้นะคะฝากสลากลดหย่อนไม่ได้พันธบัตรรัฐบาลลดหย่อนไม่ได้นะคะจะมีประกัน สะสมนะคะประกันทุกรูปแบบละกันเนาะแล้วก็ประกันสุขภาพนะคะที่มีสัญญาตั้งแต่10 ปีขึ้นไปอันนี้สามารถนำมาลดหย่อนได้นะคะ100,000แรกแล้วก็ สุขภาพก็อยู่ใน100,000แรกนะแล้วก็200,000หลังก็จะเป็นพวกบำนาญนะคะก็รวมๆก็จะอยู่ที่300,000เนาะ ออมทองลดหย่อนภาษีไม่ได้นะคะกองทุนรวมนะคะที่ลดหย่อนภาษีได้ก็จะเป็นที่ผูกกับ SFS กับ RMF นะคะ SFF ก็คือพวก ออมการลงทุนเพื่อการออมนะคะก็ต้องถือไว้10 ปีขึ้นไป RMF ก็คือต้องลงทุนยาวนะคะ55 ปีเราถึงจะสามารถซื้อขายได้นะคะมันเป็นการลงทุนระยะยาวเป็นแบบเหมือนบำนาญเนาะ หุ้นลดหย่อนไม่ได้คริปโตลดหย่อนไม่ได้นะคะ อ่ะ คนอีกก็พูดไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ ต่อเดี๋ยวมาออกกำลังกายต่อ พูดเยอะแล้วก็หิวน้ำนะคะ <laughs> อ่ะ ไกวแขน พูดเยอะ พูดเยอะแล้วก็หวังว่าแบบคนฟังได้ประโยชน์นะเพราะว่า เราต้องการให้ทุกคนเห็นถึงประโยชน์อ่ะ ชีวิตนะคะย้อนกลับมาอีกทีนะคะคำคมที่ว่าชีวิตไม่ได้ เริ่มต้นที่คุณอายุเท่าไหร่20 30 40เฮ้ยคุณต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไม่ใช่นะแต่ชีวิตนะคะเริ่มที่ว่าคุณคิดได้เมื่อไหร่นะคะคนอายุน้อยคิดได้ไว ก็โตได้ไวอนาคตได้ไว กว่าคนที่อายุเยอะแล้วแล้วคิดไม่ได้นะคะ อ่ะ แขน ใครที่รู้ว่าแบบ โอ๊ย ปีที่แล้วตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้อยากออกกำลังกาย แล้ว ก็ ออกมั่งไม่ได้ออกมั่งหรือไม่ได้ออกเลยนะคะก็ไม่ต้องรอถึงปีใหม่นะคะแล้วค่อยคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ฉันพยายามใหม่ไม่ต้องรอค่ะ การที่คุณจะลงมือทำคุณไม่ต้องรอฤกษ์อะไรเลยนะคะ อยู่ที่ใจคุณล้วนๆถ้าคุณใจคุณสั่งสมองสมองสั่ง ใจนะคะว่าคุณต้องทำ คุณก็จะทำเลย ไม่ต้องรอฤกษ์ค่ะ ฤกษ์ไม่ได้มีประโยชน์อะไร สำหรับร่างกายของคุณเลยนะคะ ถ้าคุณเริ่มช้า ร่างกายคุณอ่ะ ก็เสื่อมไปแล้วนะคะ และถ้าร่างกายคุณเสื่อมอ่ะ มันจะไปสู้กับไวรัสที่ พัฒนาได้เร็วได้ยังไงนะคะ คิดแค่นี้คิดแค่นี้นะคะ
อ่
เดี๋ยวเชือกหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะมองหน้าไม่เห็นกันแล้วนะคะก็ โค้ชหนิงก็จบด้วยที่ว่า ชีวิตนะคะ ไม่ได้เริ่มต้นที่คุณอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ชีวิต มันเริ่มต้น ตอนที่คุณอะ คิดได้ เมื่อไหร่นะคะโค้ชหนิงค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบาย see you.